วันนี้เราอยู่ที่โครงการสวนบัว Residence คอนโดมิเนียมพร้อมอยู่ใจกลางอารี ในส่วนของ 1 ห้องนอนจะมีโซนครัว built-in ที่ให้คุณสามารถทำอาหารได้ทุกเวลา เรื่องคุณภาพต้องบอกว่าพรีเมียมมากๆค่ะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของห้องนั่งเล่น ที่สามารถวางโซฟาไว้นั่งดูทีวีชิลๆหรืออ่านหนังสือเพลินๆได้สบายมากๆเลยค่ะ เมื่อเดินเข้ามาจะเจอกับ Master Bedroom ห้องใหญ่ สามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้สบายๆ แถมยังมีพื้นที่ให้ตกแต่งเพิ่มได้อีกเยอะเลย ซึ่งทางโครงการได้มีการ built-in ตู้เสื้อผ้ามาให้แล้ว รับรองว่าสาวๆถูกใจแน่นอนค่ะ ในส่วนของห้องน้ำจะมาพร้อมโถสุขภัณฑ์แบบอัจฉริยะ มีการแยกโซนเปียกและโซนแห้งชัดเจนเป็นสัดส่วน ในส่วนของ 2 ห้องนอนจะเป็นแบบ Fully Fitted พื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง สามารถทำเป็นโซนห้องครัว ห้องรับประทานอาหาร หรือจะทำเป็นห้องนั่งเล่นก็ทำได้เหมือนกันค่ะ เมื่อเดินเข้ามาที่ห้อง Master Bedroom บอกเลยว่าห้องนี้กว้างมากๆ สามารถตกแต่งในสไตล์ที่คุณชอบได้หลายแบบเลยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำจะเป็นแบบ Double Access สามารถเข้าออกได้ 2 ทาง สะดวกสบายทั้งผู้อยู่อาศัยและแขกที่มาเยี่ยม สำหรับห้องนอนที่ 2 มาพร้อมตู้เสื้อผ้า Built-in ขนาดของห้องสามารถวางเตียงขนาด 3 ฟุตได้กำลังดี เรียกว่าออกแบบมาเพื่อผู้อยู่อาศัยจริงๆเลยค่ะ ที่สำคัญห้องทุกยูนิตยังมีระบบหมุนเวียนอากาศ ERV ช่วยป้องกันฝุ่น PM 2.5 สำหรับใครที่แพ้อากาศหรือเป็นภูมิแพ้ หมดกังวลเรื่องนี้ไปได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้คือสวนบัว Residence อารี 1 ราชครูสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถมาพบกันได้ที่โครงการสวนบัว Residence อารี 1 ราชครูได้เลยนะคะ ทางโครงการมีข้อเสนอพิเศษมากมายรอทุกท่านอยู่ แล้วมาใช้ชีวิตปราณีตที่อารีกันค่ะ